ฝากกดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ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 
ครับ สวัสดีครับ ช่างต้อมแฟมิลี่เนาะ ก็ วันนี้เปลี่ยน บรรยากาศ เปลี่ยนวิวนะ มาคุยกันข้างนอกนะครับ อยู่ ก็ไม้ไผ่หวานไม้ไผ่หวานเนาะ ก็ตั้งแท่งนอขึ้นมาเนาะ เอาไปนอหน่อยๆเอาไปตัดไป แล้วก็ไปย่างเอาไปเอาเข็มซอยๆครับ เอามาซุปก็ได้เนาะเอาไปมกก็ได้ มกใส่ปลา มาซุปหน่อใหม่กินก็ได้เนาะครับ อันนี้คลิปนี้ก็มาบอก ขั้นตอน ขึ้นลายนะครับของฟักทองเนาะ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ใส่ก้นกับประตูมัน ใส่ก้นกับประตูเรียบร้อยแล้วเขาก็สิ ลงบอกอีกทีหนึงนะครับเนาะ นี่ เก็บรายละเอียดครับ คือเฮ็ดให้ละเอียดกว่าเก่าเนาะนี่ คือสิพยายามสิบ่ให้เห็นห้อยต่อนะครับห้อยต่อของ ใหม่เนาะ ก็เอากระดาษทรายคัดให้เหลี่ยมแล้วก็พ่นสีเข้าไปมันก็คงสิบ่เห็น เรียบร้อยเนาะข้างบนหัว อันนี้ ลายหัวมัน ครับ ทรงฟักทองต้องใส่หนาครับบางนี้มันจังสีงามเนาะ ก็เอาได้ยึดได้ทักให้มันแน่น ข้างล่างนั่นเนาะครับบนล่าง แล้วก็ เฮ็ดใหม่ก็ ตัวนี้ ผมจะเฮ็ดให้มันน้อยลงเนาะครับ ติวมัน ติวเส้นมันจะเฮ็ดน้อยลงมันสิงามขึ้นเก่าเก็บรายละเอียด แล้วข้างในเนาะครับ ข้างในเบิ่งชัดๆเนาะครับ โอเคนะครับเห็นชัดเนาะครับตัวนี้ก็ บ่ใหญ่แห้งครับสูงประมาณ31เนาะ ที่ผมลงคลิปบอกกันนะ สูง31แล้วก็ กว้างนี่ตัวนี้ผมจะเฮ็ดกว้างกว่าเก่าหน่อยนึง กว้างกว่าเก่าหน่อยนึงก็คือ48ครึ่งเนาะ49ความพุ่งมันนี่ ด้านกว้างมันด้านข้างมัน มาถึงข้างนี่ก็48นะครับ ก้นมันถ้าใส่แล้วผมก็สิมาลงคลิปอีกทีนึงนะครับตอนแรกนะ อาจจะประมาณ3 ทุ่มนะอาจจะเสร็จประมาณนั้น เสร็จใส่ประตูใส่ก้น ก็จะเป็น เรียบร้อยในขั้นตอนของ ทรงฟักทองเนาะ อาจสิ ลงคลิปสอนแบบละเอียดคงบ่มีเวลาลงนะครับแต่มาแนะนำแต่ละรูปแบบของช่างต้อมเนาะคนขายซุ้มเนาะ มาแนะนำแต่ละแบบของผม ปกติมันสิบ่มีแบบนี้ครับส่วนหน่อย ที่จะมาขึ้นลายแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันใช้เวลาแล้วก็เปลืองไม้เนาะ ส่วนมากเขาสิขึ้นโค้งไปแล้วก็แล้ว เพราะว่ามันเบิ่งแล้วมัน จังไดถ้าเราเฮ็ดแล้วเราก็ต้องเฮ็ดให้มันงามไปซะ ราคาเราก็บ่ได้ขายลื่นกันปานใดเนาะ ราคากลางเนาะ ก็บ่ถึงกลางดอก ราคาแบบ ราคาต่ำแต่ว่าเป็นราคากลางเนาะก็บ่ได้ต่ำแรง ส่วนมากกรงต่ำแรงมันก็สิอยู่600ไอ้400ถึง600เนาะ ที่เขาไปติดขายใน ร้านในหยังบัด ราคาหนึ่งแต่ว่าบัดเรากดเข้าไปซื้อแล้วมันจะเป็นอีกราคาหนึ่ง จากราคา600ก็เป็น8จังซี่นะครับ คือ มันเป็นกลวิธีในการขายของเขาเนาะแต่ตัวนี้ผมขายแค่1,200แค่นั้นนะครับ ก็อุปกรณ์ตกแต่งข้างในคือโถเขา จะเป็นโถเขาหรือว่าจะเป็น ผ้า คลุมกรงแล้วก็ เป็นหัวแป้นเป็นอิหยังกระซัง ตัวนั้น ไปคุยกับน้องผมเอาเนาะที่ผมส่งไปผ่านทองไปตีราคากันเอาแต่ว่ากรงเปล่า แถมหัว 1,200ครับ แค่นั้นนะ ถ้าซื้อกับผมเนี่ย แต่ว่าถ้าไปซื้อกับเพิ่นมันก็สิบ่แพงปานใดเพราะว่าเพิ่นเอาไปทีละหลายเนาะ ถ้าสั่งกับผมทีละอันสองอันผมก็สิขายราคา1,200ครับ ราคาตายตัวอยู่ส่ำนี้เนาะ ก็ โอเคเนาะครับ สำหรับเรื่องนี้ผ่านไป เป็น ขั้นตอนขึ้นลายเนาะ ออกมาเว้า มันอยู่ในบ้านมันร้อนครับมันเอา ฝนตกร้อนเอา ก็บ่ได้ตกแห้งมันเป็นลิ่นๆเป็นครึมๆนะเบิดมื้อเบิดเว็นจักมันเป็นอิหยังอากาศวะ มัน กลางคืนที่ดึกๆตอนเช้ามากนะว่าเป็นหนาวครับ บ่ายมากครับเป็นครึมๆออกร้อนๆหนาวๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็ คือ คำแจ็คเพิ่นก็ออกมาไลฟ์สดแล้วเนาะครับเนาะ บ่ได้ ฝากอิหยังก็เข้าไปคอมเมนต์ เว้าเล่นนำเพิ่นอยู่แต่ว่า ถ้าเพิ่นไปไสก็บ่ได้ถาม มันก็ฟ้าวนำเวียกนำงานเนาะ ก็ FC ใหม่ที่เข้ามากดติดตามเนาะก็ขอขอบ ขอบคุณนะครับ FC ของคำแจ็คนะครับก็ขอบคุณ ที่ เข้ามาติดตามนะครับ <coughs> แล้วก็ FC ของผมเนาะ 4-5 คน <laughs> เขามาติดตามนะครับ สั่งถ้าสนใจยังก็กดติดตามเลยนะครับเพราะมันจะลงคลิปตลอดเนาะเป็นเรื่องกรงนกรูปแบบใหม่นะครับซุ่ม เป็นซุ่มนี่ผมก็สิถ้าเฮ็ดแล้วผมก็สิลงคลิปเลยครับถ้าท่านบ่ทันก็แล้วแต่แล้วครับเนาะ พอผมบอกให้กดติดตามไว้นะครับแต่มันถ้าได้ลง มันก็สิเด้งเข้าไปหานะครับเราก็เตรียมตัวท่านถ้าเราอยากได้เนาะถ้าเราสนใจ เพราะว่า มันบ่แม่นของสิ มาเฮ็ดแค่ปี2ปีแล้วก็เป็นเนาะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเรียนรู้บ่แม่นว่าไผเฮ็ดก็ได้นะครับของหมดเนาะ มันก็เฮ็ดก็ได้เบิดนะครับแต่ว่ามันสิเป็นคือจั่งใจเราคิดบ่เท่านั้น มันยากว่าแต่เรื่องหยังนะครับเนาะ อันนี้ก็โควิดก็แถวบ้านก็ตอนแรกก็ย้านนะเอาไปเอามาก็คือจั่งอยู่นำมันได้อยู่เนาะโควิด ก็ย่างส่วนเสี่ยงส่วนเสี่ยงอยู่กลุ่มเสี่ยงก็เพราะกลุ่มเสี่ยง คนติดก็เพราะคนติดคนติดก็ฟันฟืน โป๊กโป๊กหนึ่งเขา <laughs> คนติดโควิดทอดไข่จวดจวดอยู่ กลุ่มเสี่ยงก็เป็นวนๆอยู่ นำร้านค้า ผมมันจะเป็นกลุ่มอิหยังล่ะกลุ่มร้อนบ่ กลุ่มคิดไปเอง กลุ่มร้อนกลุ่มคิดไปเองกลุ่มย้านแห้ง <laughs> กลุ่มอยู่ซื่อๆหลายกลุ่มนะครับ ประเทศอื่นเขาก็ปลดเบิดแล้วนะครับ เพราะว่า เขาปลดเป็นโรคประจำถิ่นเนาะ เขาบ่แม่นประจำถิ่นหรอกเขาบ่คิดจั่งซั้นดอกประเทศอื่น ก็คือว่าอยู่นำมันให้ได้นะใช้ชีวิตต่อไปถ้าเป็นก็ไปรักษาถ้าผู้ใดเป็นบ่แห้งก็มากินยาอยู่บ้าน มีทางเดียวนะครับที่จะสยบโควิดได้ คือเราบ่ย้าน คือเราใช้ชีวิตคือเก่านะครับ ป้องกัน ต่อไปถ้าเป็น เรื่อยๆเรื่อยๆประมาณอีกจักปี2ปีนะครับ อาจจะปีเดียวครับสิบ่มีไผใส่หน้ากาก ไปใส่มาใส่เนาะเพราะว่าเราเรียนรู้อยู่กับมันได้เนาะ ว่าเป็นโควิดต้องกินจั่งใดรักษาจั่งใดก็คือเราเป็นหวัดเป็นไข้เนาะ ประมาณ30ปี40ปีที่แล้ว <coughs> โรคไข้หวัด โรคเป็นไข้จั่งซี้ไข้ มันบ่มียาแบบดีๆคือซุมื้อนี้เนาะ มันก็ต้องไปโรงพยาบาลก็ตื่นย้านโรคไข้หวัด เดี๋ยวนี้ก็ มันเจริญขึ้นแล้วเนาะโรคเอดส์เขาก็มียารักษาแล้ว พอหมอนี่มันบ่แม่นเชื้อโรคมาจาก ธรรมชาตินะครับ มันเอา เชื้อโรคจากสัตว์ มาปนกับในสิ่งที่มันสมควรสิเฮ็ดบ่ มันเอามาเฮ็ดในสิ่งที่มันบ่สมควรสิเฮ็ด แล้วก็มาเป็นกันติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็ย้านกันก็ช่างเฮ็ดให้ย้านนะครับ เฮ็ดให้ย้านแล้วก็เข้าทางตัวครับ ส่วนมากคนเป็นนั่น ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเป็นไข้แห้งๆถ้าคนเป็นโรค แบบ โรคประจำตัวเป็นแห้งๆนะครับ จั่งใดมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะครับ บัดนี้แฮ่งเอายาหลายๆเม็ดยาแห้งๆไปให้กินมันช็อก ผมว่ามันช็อก ร่างกายมันรับบ่ได้ ผมว่า มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าตัวเชื้อโรคตัวนี้มาเฮ็ดให้ เขาเสียชีวิตดอก ผมว่าแนวมันมารักษาน่ะมันแรงโพด มันก็เลยเฮ็ดให้คนตาย ความคิดของผมนะ คิดได้เนาะ เว้าได้ แต่ว่าเราบ่ได้ไปว่าไผ วันนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับก็ขอบคุณ FC แล้วก็ เป็น FC ของคำแจ็คเนาะ ก็ คอมเมนต์เนาะทักทายกัน ผมก็ ลูกผู้ชายคนบ้านนอกเนาะหน้าตาบ้านๆเนาะ ก็ บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็มาแนะนำม่อนนี่เดี๋ยวตอนแลงก็สิลงอีกคลิปหนึ่งให้ เพราะว่าก็คือสิแล้วพอดีเนาะครับเดี๋ยวไปเกลือเป็ดเกลือไก่กันครับบัดนี้ เดี๋ยวไปเกลือไก่เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ให้ลูกกินเนาะตอนแลงเนาะครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายก็ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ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 